สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก็มาอยู่ที่บ้านไร่ไถนะครับตำบลท่าโพชัยอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมาที่แปลงสาลี่หรือบวบงูนะครับที่เขาเรียกกันนะครับผมแปลงนี้นะครับก็อีกแปลงหนึ่งนะครับที่ใช้ผลิตภัณฑ์ฟูร่าของเรามาฉีดพ่นนะครับทางใบเพื่อให้พืชนะครับสร้างความทนทานต่อโรคนะครับ นั่นนะฮะเราก็มาเจอเจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับพี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คือพี่สุพินพชสิทธิ์นะครับอันนี้คือพี่ชายผมเองนะครับเท่าที่ดูมาเท่าที่เดินมาตั้งตั้งแต่ต้นทางเห็นความสมบูรณ์ของต้นสาลี่เนาะ
Okay.
ครับ สมบูรณ์มาก
ฉีดพ่นยังไงเริ่มต้น
ปลูกได้ไม่ถึงสิบวันเนาะแล้วก็พ่นครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเจ็ดวันพ่นอีกแล้วหลังจากนั้นเจ็ดวันก็พ่นอีกพ่นมาห้าครั้งนะครับตรงนี้ใช้ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยฟูร่า
ฟูล่าเลยใช้จริงนะครับดีจริง
ครับใช้จริงใช้จริง
ดูใบนะครับดูใบ
ครับ
ใบโตกว่าฟักเหมือนฟักทองเลย
ครับฟูร่าของเราเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสารเสริมประสิทธิภาพพืชนะครับทำให้พืชเสริมสร้างความทนทานต่อโรคพวกโรคต่างๆแม้กระทั่งพวกเชื้อราที่มันเกิดกับสาลี่เนี่ย
ใช่
แบบเนี้ยมันจะไม่ค่อยเกิด
ปกติถ้าฝนลงตรงนี้เขาจะไปก่อนเลยแต่ฉีดฟูร่าแล้วใบเขาจะเนียนเขาจะแก่ไปตามอายุของเขา
ใบจะเนียนจะมันมันวาว
ใช่เป็นมันมันมัน
มันวาวแต่ว่าแบบเนี้ยมันแก่ไปตามอายุ
ครับ อันนี้คือเก็บเก็บช่วงแรกนี่ลูกมันจะอยู่แถวนี้เลยแล้ว
ครับ
Okay.
มันก็ก็จะเลื้อยไปเก็บไปเรื่อย
ที่เห็นบางๆเนี่ยยังยังยังไม่ไม่ดกแต่จริงๆแล้ว
ๆยังยัง
มันดกตอนกลางคืน
ใช่
<laughs> ดกตอนกลางคืน
ถ้าถ้ามาดูช่วงเช้ามันจะ
ถูกเก็บไปแล้ว
ใช่
Okay.
อันนี้มันเก็บไปแล้ว
อ่ะ
ชอบมาสะโพกขนาดนี้เซ็กซี่ขนาดไหนไม่ต้องบรรยายรับรองก็ต้องภาวะทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงนะ
ตั้งแต่ใช้ฟูร่าของเรามาตลอดเนี่ย
ใช่ดี
รู้สึกว่า
ออกดี
เชื้อราก็ไม่ค่อยเกิด
ติดดีเขาจะติดต่อๆกันไปเลย
อ๋อก็ติดต่อ
เขาจะติดอย่างนี้ไง
ครับ
ลูกที่หนึ่งลูกที่สอง
อ่า
แล้วเขาก็เว้นแล้วเขาก็ไปต่ออีกแล้วต้นหนึ่งเขาจะมีหลายเครือเนาะ
อืม
เขาก็จะไปหลายที่ก็ไม่รู้ว่าเครือไหนมันติดเขาจะติดแบบนี้เลย
อ๋อคือ คือติดแบบนี้ตลอดแล้วมันดกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีรุ่นพี่มีรุ่นน้องตามกันมานะครับเราก็จะเก็บได้ทุกวัน
ใช่ ใช่ใช่ ทุกวันถ้ามาช่วงเช้าเขาจะโอ้โหสวยมาก
สวยมากมันจะห้อยเต็มนี้เลยนะครับ
ห้อยเต็มเลย
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาส่วนสัตว์อวบอัดแบบนี้ถามหน่อยเถอะพี่อะชอบมาชอบมาชอบมาถ้าชอบก็บอก
ครับ
ด้านนู้นมันจะดกกว่า
อ่ามาดูมาดู
เพราะว่าถ้าเขายังเห็นอากาศอย่างนี้
อืม อ่ะ
เขาจะดกมาก
อ๋อหมายถึงว่าถ้าโดนแสงแดดมันจะดก
นี่ไง ใช่ใช่
ให้อากาศมันถ่ายเทมันโล่งอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเขาดก
ขนาดไหนที่กินได้
เขาก็กินได้นั่นแหละเริ่มจากนี้เลยนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
ใช่นี่แหละนี่แหละเบอร์หนึ่งของตลาดเลย
ผมเก็บเลยอันนี้เบอร์หนึ่งของตลาดนะครับส่วนมากเขาส่งไปที่ไหน
อีสานตอนบน
นะครับอันนี้คือ
ใช่ขอนแก่นอะไรขึ้นไปด้านนู้นเลยหนองคงหนองคาย
อ่าเขา เนี่ยอันนี้คือผักปลอดสารพิษด้วยนะ
ใช่กินเลยผมกินให้ดูเลย
มันหวาน
ใช่หวานมาก
อืมหวาน
ผมไม่ได้ฉีดอะไรเลยไอ้พวกสารพิษอันนี้เลยอันนี้แท้ๆเลย
เนาะ ใช้ฟูร่าฉีด
อืม อืม
ทั้งหมดเลยแต่สารพิษต่างๆไม่ได้ใช้นะไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ใช้เลย
เซ็กซี่ขนาดไหน ไม่ต้องบรรยายรับรองจะต้องผวาทุกส่วนเต็งตึงไม่เคยดึงหน้าตาของฉันจริงนะจ๊ะ
สาลี่เนี่ยเชื้อราในสาลี่เนี่ยมันเกิด เยอะไหมแล้วมันเกิดจากตรงไหนก่อน
มันจะเริ่มจากใบแก่เนาะถ้าสมมุติว่าฝนตกชุบถ้าตกอย่างเย็นนี้
อืม อืม
พรุ่งนี้มะรืนอะไรอย่างนี้มันก็ พอเชื้อราลงมันจะเป็นใบกรอบ
อ๋อ
ห่อไปเลยแล้วก็ลาม
อันนี้ใช่ใช่เชื้อราไหมแบบนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนเขาคุมแล้วข้างนี้เขาใบเขาก็แก่
Okay. อ๋อใบแก่
แก่ตามปกติเขา
แก่แล้วก็จะเหี่ยวนั้นคือคือ
ใช่
ใบที่มันเกิดก่อนอืม
แต่ถ้าเป็นเชื้อราลงเขาจะลงยาวขึ้นไปเลย
อ๋อเป็นอย่างนั้นคือ
ลามขึ้นบนเลยแล้วพืชก็จะไม่ออกลูกเพราะว่าโดนเชื้อราเออ
สาลี่มันจะไม่โตจะไม่ไม่ออกลูกด้วย
มันจะมีใช่มันจะมีปัญหาเลยอันนี้คือจากประสบการณ์เนาะ
เออ จากประสบการณ์ที่ทำมาไม่รู้กี่ปีแล้วเป็นสิบปีนะครับ
ใช่ใช่ คืออันนี้ใบมันมันแก่ปกติคือใบเขาจะนวล
อ่ามีนวลมีมีไข่หรือมีนวลนะครับอันนี้เขาเรียก
มีมันมีมันเขาไม่เป็นเชื้อรา
ไม่เป็นเชื้อรานะครับอันนี้คือ
คือดูได้ทั้งป่าเลยเพราะว่าเขา
<laughs> ชื่นใจทำเองอะรู้ทำเองรู้นะครับ
ใช่ เพราะว่าผมปลูกประจำผมรู้
อ่าโอเคครับผม
ชอบเธอให้เมียเพลอขึ้นมา
เยี่ยม
ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยกับพี่อะชอบมาชอบมา